มีความเฮ็ดหยังนี่จอย มันแซ่บบ่ รสชาติ น้อยๆ เด้อ มันฮ้อน
อ๋อ บ่หวาน เข้มบ่
บ่นะ
หวานบ่ บ่มักหวาน
พอดี พอดีอยู่ ก็โอเคอยู่ สวัสดีแม่นะครับ แม่ๆ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับ แม่ๆ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามานะครับ รับชมกันนะครับ บรรยากาศบ้านพังโมเบลเราตอนนี้ก็กลับมาพักที่เก่าที่เดิมนะครับ แม่ๆ ทีมงานก็กำลังทำสินค้านะครับ ฝั่งโน้นเฮ็ดอ้อยนะครับ เฮ็ดอ้อยนะครับ แม่ๆ บรรยากาศนะครับ ที่พักดี ศาลาดี ผู้พาด ผู้ละคนไปสนไปแก่อยู่มุมพุ่นแหม ไปโพดไปโพดแท้
เอาเลข
ตอนเอาเลข คักแท้เนาะ คักแท้ คักแท้ สวัสดีพ่อแม่ FC นะครับ แม่ๆ มารับชมกันนะครับ บรรยากาศลูกๆ ทำกับข้าวนะครับ แม่ๆ ให้กับข้าวแม่ๆ เบิ่งอีกนะครับ ว่าบ่ได้ช่วงที่ว่าลูกๆ นะครับ ออนทัวร์นะครับ ช่วงออนทัวร์ก็ไลฟ์สดแต่ช่วงอัน ไลฟ์สดแต่ช่วงตอนเย็นในทางแอปฟ้านะครับ แม่ๆ บรรยากาศแม่ๆ คอมเมนต์กันได้นะครับ แม่ๆ ทางแดงนะครับ แม่ๆ ทุกคนทุกท่าน
ปากกา ปากกา ข้าวเหนียว พิสูจน์
แล้วก็ทางนู้นก็ได้บะหมี่นะครับ บะหมี่นะครับ ได้บะหมี่ทานนะครับ แม่ๆ ได้บะหมี่ทาน บะหมี่ บะหมี่พิสูจน์ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
แซ่บๆ มาๆ จ้า
อร่อยบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้ครับ คุณอาทีมงานนะครับ แม่ๆ ทีมงาน เดี๋ยวตั้งไลฟ์ให้แม่ๆ ดู ยังฮอดเด้
เดี๋ยวรถเด้อ
ใช่ก็บ่มีคนว่าดอกตา
ไอ้จูรูอยู่
มาเป่าเนาะ ฮ้อน ฮ้อนดีเลย
ฮ้อนตัว
แน่นอน เอาพี่มันเก็บบักคันกินป่อมป่อม
นี่หม่องใด
เจอของดี
หมา
หมาจี่
ที่คนไหนละ อีมันนะ
แซ่บย้ายอยู่เล่นๆไปสิ
ที่มัน
บ่ท่านกระแสบเนาะ
มันก็เก็บใส่ปากปั๊มปั๊ม
บ้านนั้นมันบ่ บ้านนี้มันบ่
บ้าน
บ้านนั้นหวานอีหลี
เออหวานนี่หลี วันคอยนั่งกินได้สามจีในอะบอลมันว่าเออขี่ม้าน่ะขี่ม้าขี่หยอด เป็นหนัง เป็นทางไป
แต่ว่ามันบ่มันหน่วยของเธอเหนือหน่วยใหญ่ดี
หวานดีด้วยล่ะ
หวานดีตัวถ้าเสียบอีหลีเนาะ
คอยเก็บกิน
มันหลงแล้วก็เอา พริกผงใส่ เอาพริกหินใส่ เดี๋ยวเนี่ย เฮ็ดบ่ย่า
ทำเคย ห่อนแห้ง
เขาเนาะ
แม่นแบบ ดี แต่มันบ้านไงเป็นแบบนี้
ได้วัฒนานะ หมาเด้
อันนั้นยังกับว่าช่วยเลิกเลิกขึ้น
อ คนอยู่บ้านก็หลาย
นี่เห็นกับบ้านต้นอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวบ้านต้นหนา
เขาเลิกกินได้วะ
โอ้ยทั้งนั้นหาเรียนน่ะเอาบัตรอันน้ำยางหารถมัน
บ้านน้อยกัน
บ่น้อยเนาะก็ขาย
นะบ้านบ้านเข้ากระทะน้ำเบี้ยนเดี๋ยวไปเดือด
อะไรวะเขากินกันอยู่
สวย
ก็ว่าใช้หมุน
บ้านเสีย โอ้ยบ้านสมุนไปไกล
จัง
บ้านข้างโค้งนะบอล มันโค้งข้างมันโค้งลงไป
ต้องเห็นก่อน
อืม
มันเป็นตลาดไหมจ่อย
ไอ้แต่ตัวนี้ปุ่นมา
บ้านแบบไงเลย
อ๋อบอลใหม่มาก
ถ้ามีก็
มาปีน้อง
มันเป็นตลาด
ผู้ใด
มา
แป้งเขา
อยู่นี่อ่ะมาปีมาปีหมด
ขายมา ขาดเราไม่เดิน
เอาบอลใหม่มาเอาบอลมันมาคอม
ตัว
บอลใหม่มาหนี
บ้านหลายคนบ้าน
ไหวพระเขา
เป็นเพื่อน
อืม
ท่วมไปบุญรัตทั้งหนึ่ง เขตบุญรัต ขอนแก่น ต้นนี้เขาลงไปเขาไปกด หลวงสมปองพระหลวงพ่อมหาพระ หลวงพ่อที่เผา ขยะข้างวัด
นะกับพ่อยน่ะก็จะบอกเจ้านะ
แล้วนี่มันแน่นอันนี้ก็ถือกัน แล้วไปทำเตาสมปองแล้วสมปอง
เพิ่น มันอยู่นี่
สวัสดีแม่ๆนะครับแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีเด้อนะครับแม่ๆ
เพิ่นกินนั่นแหละ
พูดไม่พอ
มารับชมการบรรยากาศบ้าน พังโมเบลก็จะเฮ็ดกับข้าวกินนะครับแม่ๆมารอดูชมสีหน้ากับข้าวกันแล้วก็ยังพักที่เดิมหรอที่เมื่อคืนก็ เผาใบอ้อย อันนี้ที่ใหม่ครับแม่ที่เดิมอยู่แต่ว่าที่เดิมตอน
ตอนเย็น
ช่วง
เช้า
กลางวันนะครับช่วงกลางวันครับแม่ สวัสดีแม่ๆตอนเย็นๆเด้อนะครับ แต่ว่าอันบ่ได้ไปหาโมเบลบ่เชื่อดอก <laughs> เห็นแต่ลูกอันกับข้าวนี่ล่ะแม่บ่ได้ไปหาโมเบลจ้ะ
เดี๋ยวอยู่
โมเบลอยู่ในป่านะครับแม่ๆอยู่ในป่าก็เลยบ่ได้ไปไล่ให้เบิ่ง
น้ำมือ มาพี่
ไล่แต่อันหมู่เจ้าของเฮ็ดกับข้าวนี่แหละครับแม่ๆแล้วก็
ใส่ถุงไปนะ ตก
อืม
ทางแม่พลอยพี่จักรีนะครับว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีเช้าๆนะครับแล้วก็สวัสดีสุผู้สุคนเด้อนะครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่ ช่องพังโมเบลนะแม่ๆทางแอปแดง
ปากเจ็บเจ็บเจ็บอยู่
แอปแดงแล้วก็แอป ฟ้านะครับแอปฟ้า
มันคิดออก คิดแอบออก เนี่ยมันเป็นโอ้ฟ้า
แอปใบ ออก
อัน
อัน อัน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  ยำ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็กล่าวว่าจะเด็กต่อ อันนั้น
ลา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 อัดบอ
ลาลาลา
ที่อันนั้น ก็
ลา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 
ที่บอกมันแน่อันนี้
ลาลา
มันแน่อันก็ที่ตู้หัวให้
ลาลาลา
สวัสดีแม่ๆนะคะแม่ๆได้ทำกันกินเนาะตอนเย็น มากินข้าวนำลูกๆเด้อวันนี้ลูกๆได้เสนอเมนู
ปลากระป๋อง
แกงปลากระป๋อง ใส่วุ้นเส้นจากพระอาจารย์
ยามนี้ก็มาหายามไปเอาไปเนี่ย
พระอาจารย์อนุจปา
บ่ได้ไทยพระอาจารย์ขอบพระคุณ
ไปเลย
พระอาจารย์
มันถึงมันนั่นเลย มันไม่เห็นหน้ากันดี
มาเดินหน้ากับเกียร์กันไปอีก
อืม
ไปแล้ว
นี่พันแล้วเป็นไง มันทำหน้าเป็นนะเรียกว่าเอง
อืม อืม
เกือบแล้ว
อืม
โอเค
นี่เราเปิดเพลงฟัง
เออตัวนี้จะได้กินกัน
เพลงอะไรนี้กินไม่ได้ อายุแรกก็หาไปสารบ้านเมือง ถ้าบ่หาเบื่อเลย
เบิ่งนี่เป็นโลหะมัน
เอออักปลาเหรอวะก็ได้ครับไปในปลามันยังกินเนี่ยครับครับไปมึง
นี่ครับ ปลามันคือ
ปลาขับไปเนาะ ปลาแต่ว่ามันนอนนี่แหละเพราะว่า
เพราะมันยิ้มเลย เด็กห้อยมันยิ้มหน่อยเดี๋ยวมันไปเขาเป็น
ขับไปเยอะ กลับมาขึ้น ไปเอิ้นมัน เอาอัน
ไหวไปดีบ่
เนาะ นี่เนี่ยถือแล้วมาไว้อีกเนี่ย
อ่ามันก็จะดีเนาะให้อ่อนเนาะ
อืม
แล้วผู้ให้ต้องมัด
บ่ได้ขอเราอีกเนาะ
แล้วให้มัดเดียว
เออ มาหูจักอันนั้นเลยเมียอยู่เตึก
อืม
แต่เมียอยู่เตึกบ้านน้องนกเขียน
นกเขียน
โอ้
โอ
แล้วว่าอันพี่น้องเราเป็นอันกับอันนั้นน่ะว่าคุณเชษทอง
้ นกเขียน
<laughs> คุณเงินวันอันนี้
มันอาจจะลึก ว่ามันตุน
เย้
คุณ
นะครับไม่ได้บัตรตุน
สามขุน
อืม
เออพี่น้องเขา
เรา
พี่น้องไม่ยิ่ง มัมมัมอะไรเนาะเป็นมัม
เอ้ยบ่แม่นเป็นบัตรทุนติจ้ะ
เราอยู่สตึก
บ้านน้องนกเขียน
น้องเขียนก็เป็นพี่น้องกันครับอันนี้
โอ้พี่น้องกันก็คุณ
มันนกเขียนตะบัดตะ
เออ
คุณดอกคุณ
บุกเลยล่ะ
แล้วบ้านยายแอนไปบ่
อืมมันเยอะ
อืม
ยายแอนไม่เอามัน
แล้วก็
ว่าน่ะก็
อ่ะไพ่หน่อยก็ยังขอ มีไพ่หน่อยที ไพ่หน่อยก็มาใหม่
อืม
กับอันนั้นมาใหม่
ยัง ไปยัง
แล้วก็
ว่ามันเห็นต้นละต้น
ลืม
แต่เก่าเฮา เฮ้ยลำเก่าบ่แม่นเพราะว่าพี่เอาขึ้นมา โอ้มันเห็นโดนแล้วล่ะ เราจังไป
เอาแข็งๆอ่ะ
โอ้ยมันสีแดงนั่นมันสีเน่าล่ะ บ่คนทั้งใต้ขึ้นเฮ็ดก่อน
เอาแม่เก็บมาใหม่
ใช่ยาก
อืม
วันนี้เราก็
เป็นคนใหญ่ดี
ได้ที่พักดีนะครับแม่ๆได้ที่พักเก่าที่เดิม
เอาไหม
ศาลาดี
เอาไปดิ
น้ำดีไฟดี
น้ำดีนะครับไฟก็ดี ไฟอยู่เขาบ่อันนั้นนะ เขาบ่อัน
รับเปิดท่านเอาไปขึ้น
เขาไปลงไว้อยู่แต่ว่าอัน
เขาไปเอาท่านเอาทั้งนี้
ข้างในแบบว่าบ่ได้เฮ็ดกรงเฮ็ดหยังไว้ แต่ละบ้านเขาไปจั่งซั้นล่ะเนาะ เขาว่าหม้องเขา
ทำไม
ผมก็มารับกล้อง
บางคนก็ เออ ก็สิ คือบ้านนั่นล่ะ บ้านใหญ่เรา
แต่ไทยมันก็บ่แพง มันแพงที่กอง แล้วเขาก็แบบหลาย
Welcome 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 to พังโมเบล
กินข้าวยังรักเขาน่ะ
เอาปวดจะใส่
มึงมาเอาตอนนั้น
เงินกูน่ะ
เรื่องมากูหลงนี่คือมันเป็นที่ตาย
บ้า
เยอะหมดได้บัด
มันบ่ บ้าเป็นคน
มันกำลังหู
ข้าว
เดี๋ยวน้องใหม่ค่ะ
น้องใหม่ไม่ใหญ่
พี่น้อง พี่น้องมาฆ่ากันละใคร
<laughs> มันไม่ก็ได้กินน้ำเรื่องยายลี่แต่ว่า
ไม่ใหญ่นี่
ไอ้ทิมนี่ไอ้ทิม
เออ
แล้วมื้อนี้เขาคือบ่ค่อยออกดีปานใด
เอาอยู่
เงียบๆ คือเล่า
ดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับ แม่แม่ มาลิทอง จอมมณีนะครับ สวัสดีนะครับ แม่แม่สุผู้สุคนนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ แม่ๆ มารับชมกันนะครับ บรรยากาศนะครับ ลูกๆ ทีมงานก็จะทานข้าวกันแล้วนะครับ แม่ๆ มาทานข้าวด้วยกันเด้อครับ บรรยากาศ ถ่ายให้แม่ๆ เบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ ลูกๆ ออนทัวร์ พักกันตอนเย็นนะครับ พักกันตอนเย็นแม่ๆ
นี่ถามอะไรเป็นคนไหนก็โชว์
ไหน
นี่ไง
บ่ปันหูเนาะ แม่ใหญ่ก็ได้ ไปอยู่คุ้มใดใช่ไหม ไปอยู่คุ้มทางปะ เฮ้ย ปะปันขึ้นไปบ่ ไปคุ้มจันทร์บ่ครับ
คุ้มจันทร์
เราเคยไป
ไป เออ สำหรับคุ้มกลางบ่ สิว่าจั่งซี้เนาะ
ไปงานนี่หยังอยู่
เขาจะไปงานแต่งงานบวชอ่ะพี่ บ่แม่นดอก บุญบวช
งานแต่งงาน
บุญบวชบ่แม่นดอก บุญบวชคือบ่แม่นดอก มันจะเป็นบุญอย่างอื่น
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปดอกบุญบวช สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับ แม่แม่มารับชมกันนะครับ บรรยากาศลูกๆ ทีมงานนะครับ
เอาบ่
ตอนนี้ก็มาทานข้าวกันนะครับแม่แม่ กำลังสิทานข้าวกัน
แดงอะไร
แกโอ้ดี เนี่ยว่ามันไม่อยาก
มาที่บอกค่ะ
ใบอย่างนี้
ไปลูกเดือนนึงเปิดตัวกัน เขียนเนี่ย เออเอา หลัก เรียบร้อย
เริ่มเจ็บแล้ว
โอ้เบิดเลยบอล ย้อนหมด
อยากกินเอาเด้อเขา
แต่บ่จัด
กินเป็นยัง
มันจะบอล มัน บ่ได้ตัด
ไปนี่เตี้ย
ก็สอนตาทำอย่างเงี้ย
ขีดมันไปอยาก
ไปแล้วไปแล้วกินแล้ว แน่เนาะ มันเลย มีพอดีบอล
ทีมงานกำลังทานข้าวกันนะครับแม่ๆมาเด้อสวัสดีปูเป้ ปูเป้
ที่สุด
สวัสดีบ้านพังปูเป้นะครับ
แม่ปุ๊เป้ มาเริ่มเมนูกินข้าวเด้อ
ปูเป้กินข้าวแล้วปูเป้
ตู้
กินข้าวไปเนาะ กินข้าวกับทีมงานโมเบลเด้อโมเบล โมเบลกำลังสีซัดทางพี่ ซัดให้รถใส่ปะ
ที่เลย เสียบแล้ว มันนี่
เออต้องรับแม่ไม่กระเป๋า
แบตเต็มอยู่
เลย
เสียบมา
เดี๋ยวไว้
แบตเต็มอยู่
แม่ไม่มีตู้
ค่อยมันเข้าบ่ได้พี่รถ ข่อยว่าบ่เข้าเลย
อืมเหรียญหนึ่ง
มันบ่
มันบ่เข้าเมื่อเกี่ยวบ่ มันเกี่ยว
มากินข้าวทีมงานโมเบลปูเป้เอ้ย ปูเป้ปูเป้อยากกินข้าวเนาะทางคน คือสิมาเนาะทางคน มันเข้ามาเป็น ปลาลูปูเปล่ แล้วก็ทำเนี่ยมัน ไปที่ ก็มีเรื่องเอา เขียน กับเขาวแซ่บกับเขาวแซ่บ หลายอย่างหลายแนวนะครับ กำลังแซ่บๆเลยครับเป็นที่มาก เรานำพวกเราเลยคนนะ ไม่ใช่นั่น
มันจีจีนั่นผู้บ่าวแล้วกันนะ
อืม
ต้องกระทะ
<laughs>
เอาเวลาคนอีกนะ
พรณนาไป
บ่ได้เอาพร้อมกัน เดี๋ยวคนคนละเที่ย
มันกระถางหลายเทีย
อืมตอบถาม
ไหนพวกห้าบ้าง
ตอนนั้น
ปลากระป๋องนะครับ ก็ได้
บึ๊บนี่ นี่ แล้วตัดไปเอาจอยเอาลงเพราะมันเต็มเลย
เนี่ย หนักหนัก อ๋อ
เอาไปเลย เป็นไรเกียร์
เจอข้าว นี่เป็น
ได้ตาย
ว่า เห็นตะกูหนากูจู
แม่นนะแม่เนี่ย
ยาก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 
เอามาพี่กัน ชอบเจอไปตามก็เห็นอยู่เนี่ย
แม่นเลยเที่ยวจอด
อืม
ผมรู้หมด
เขาตาม
บอกหัวเทียนเลย
เจียนเจียน
ไม่ว่าเขา
อืม
แบบเอ๊ะสามเลยเนาะ
ผู้ดังไง
อืม
นี่ไปก็ตาย
ตาเปลี่ยน เจีย
อย่าบอกเพื่อน พูด ดัง
ว่าเขา
แต่แบบโพสหรือสาที่บอก
มันปวดตับเลยเนาะ
แบบเป็นเนาะ
อืม
มันเสียบ่ว่ากันต้มกินตะเกีย
ขี่มอเตอร์ไซค์ของคำเรื่อง ตาเนี่ยมันก็บ่ใหญ่ปานใดดอก
ฉันบอกว่าแล้วที่ซื้อก็ซื้อแบบต้มถ้าซื้อแบบนี้ไม่มีคนอยากต้ม
มันก็แม่นตายแท้
ต้มก็จะได้กินมันแจ๋ว
ใช่
เจ้าคือมาต้มขนาด
ขอยาก
มันต้ม
เนี่ย
มันแจ๋วว่าจะกันต้มกิน
มันเป็นมันนี่มันแล้ว
ไม่โง่จริง
มันเศษอีโม่นะ
หมดแล้วเลยนะ
บ้า ต้มข้าวเดียวกันก็ดีกิน
แล้วผมกินได้เพียง
บอลที่บอลจะบ่พอกินเจีย
สองคืออีย่า
ไอ้นั่น ที่มันเกี่ยวมันหมู่เดียวกับของทำมุน
เบิ่งมันไป
ปลูกบ่ ที่เขาส่งมาให้ไง
เอาสองเอาจับมา
ก่อนค่ะ
เรียกตัวว่า
อาหารทะเล
มันเกี่ยวมันมีเจ็บ
นั่นหรอ
เกี่ยวเผาอืม
จริง
ตัวของเงี้ยมันน่ะไอ้มะเขียวแดงเห็นไหมอันเอฟซีเขาส่งมาให้ไหมต้มข้าวเดียวหนึ่งเพื่อจ่อยอุ้ย
มันเกี่ยวมันต้องบ่หลุดหรอก
เดี๋ยวหน่อย
ที่มอง
มันก็คือหมูน่ะ
ผมว่าเขาน้องพ่อตามมันที่บอก
อืม
ไอ้คุณป้าย่าง
แตก แตกเปื่อย
สีขาวงามแสบกว่ามันจะใส่ สีขาว
สีขาวแสบ
เป็นอะไร
ส่วนมันเลย
ส่วนมัน
มีปุ๋ยเนาะ
มุนโพดเนาะ
สัมผัสไปเลย
เอาเด้อ
พี่จังหวัด ขนาดนั้น
น่ะ ถึง หมอ
คิดไปได้ก็ยังสอง
เออ
เอา
ท้องที่อันนี้ก็ มันไปเหนือ
เนาะ อืม
ไปเที่ยว
ตอนนี้
สองปากสารจะท่าน
ไปเที่ยว
ได้บ่ละมัน เรื่องเก่า
บ่ได้
โอเค
มันบอกมันดอก
แม่ลังกิน มาให้จักบาทนะ
แม่อันเปิดของให้เรา น่าเดี๋ยว
อ๋อจะตักมาเหมือนกัน
ไข่ตัวอะไร
ฝากเจ็ดเจง
กินน้ำไข่ตัวกินได้จากของ อย่างบอกหูอื่น
แข็งมาแน่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็พูดเนาะ
มา เกี่ยวไหมแข็งมาเนี่ย
นั่งอื่นน้ำได้เชื่ออยู่
เกี่ยวไหมแข็งมาเนี่ย
เฮ้ยไม่ดีจากนี้สิยา
กินอยู่บ่
นั่งล่ะ
อืม
อย่าว่า
เนาะเออ
ยังล่ะ
ต้องปากก็ต้องเมา
แหวนมา
อืม นะ
ขอบคุณหลายๆที่
ยังล่ะฮะ
กินแล้วลุกขึ้นมาลุกปิดของเลย
ไปก่อนหน่อย
ได้โบกนึงแบบมาอะไร
ขอบคุณเลยนะ
อืม
เดี๋ยวนี้
ไกลๆไม่ได้ไกล
ไปตัว บ่ต้องฝากบ่ต้องบอก
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าดิ
เอาแบบนะจ้าเขาบ่ต้องบอกเรื่อง แต่เด้อนี่เด้อนั่นนั่นบ่ต้องให้เพิ่นบอกว่าลูกเพิ่นปั๊บปั๊บปั๊บ หยังล่ะนั่น แล้วเลยบัดนี้โอ้เอาอยู่ที่ปฏิบัติตัว
อยากก็บ่บอกแล้วสิว่า
อืม
ตอนนั้นมาอือบังนี่นะเดี๋ยวมัน
โอ้นะให้รักครับปวดว่ะ
ตอนนั้นปืน
มันเอาบนเท้าสลบอ่ะ
อืมมีมันก็
อะไรครับคุณ
เดี๋ยวเอามาหลายเลยนะ เอามาหลาย
มาฟัง ฟังหนึ่งเนี่ยไม่
อากาศหิน
อืม เราจะไปดู
น้ำเพียง
ประเด็กก็จำแค่เสียประเด็ก
เมื่อละทีละบอลเปลี่ยนสีเลย
หมดนั่นละ
หมดแล้วพอดี
ตีพอดีเลยต้องโอ้ขนาด
กินให้หมด
กินดี
มันแห้งเลยคือต่างหนัง
เดะ
มันคือใหม่
น้ำมันดี น้ำดี
เราต้องก็ไปสั่นละ
เป็นอย่างมาก
ประเดี๋ยว
ก็ประเด็กอร่อย
ไม่หวานเนี่ย
เด็กอร่อย
เซ็ตละบอลเลยบัดนี้บ่ได้กินดอก
เออกินเอาไปหน่อย
มันหอม พอกินของเรา
พอกินอยู่นะงานคุณไทยกินหอดเลยกินเสร็จ ว่าไปเด็กจ๋าเลยนะ
หมด
ประเด็กหมดดี
ไม่เดี๋ยว
มันบ่เล่นเลย
เอามาเล่าขึ้นเขาเนาะ
น้ำยาขนมใบป้าเบิดดีเนาะ
จังเลย ไม่ใช่ประเด็กคนเนาะ
ได้เขากินเนี่ยก็น้ำพริกบอก
ตอนนี้สิกับ
ตัว
น้ำยากระกองเอารถเนาะเดี๋ยว
กับน้ำพริก
ประเด็กกับบะหมี่อยู่ในงาน
ไม่น้อยบอกกดร้อยเองเลยเนี่ยหมอ
แต่นะคะไม่ถึงเสร็จแล้ว
น้ำพริก
เดี๋ยวซ้ำถุง
พริกสามส้ม
น้ำพริกเขาไม่กินน้ำยาที่บ้านเขา
มาดูมีเซเว่นอยู่บ้านบ้าน
เออ
ใส่
มะละกอ
ถั่วใส่ง่าใส่อย่าง
โอ้ถ้ามีทะเบียนมาเฮานะ
โอ้ยถ้าเขาใส่อหย่างดอก
พัฒนาเปลืองเงินแบบเล็กน้อย
เขาบอกว่า
ลูกตา
จะบอกว่าเราจะนำเหนียวเตะ
เนื้อตลกตาเลย
อีกว่า
ทุกคนน่ะนะ
ทุกคนได้
มักสนุกไหม
นิดหน่อย
แล้วหน่อยก็ให้เขาเพื่อนเก่งแต่แบบตอนนี้ยังไงให้เขาเป็น
เขาเก่งตัวอันนั้นอันนี้เพิ่นฮู้ว่าพี่เนาะเฮ้ย
มันหน่อยมันจะรักเอา
กินอะไรเวฟเอาสิ
มันมีว่าอย่างเป็นหู
อุ่นเอาหัว
อะไร
โอ้มันล่างมอง
อืม
หรืออะไรอย่างมัน
นิดหน่อยมันจะรักของ
มันรักเนาะ
จังได้จอบนี่
แต่เท่านั้นยังรักตลอดเลยไปปั่นจักรยานขายหน่อไม้ขายเสียเทศขายอีหยัง
ไปเป็นรถเทครับเหรอ เป็น
อืม
ปันมาแต่เป็น
จักรยานเหรอ
เจ
คนนะ
เด็ดตัวหนาสงสารนั่นน่ะเออ
เขาที่เบี้ยหน่อยๆนะ โอ้
ตัวหนาสงสารลายนั่นน่ะ
บ่
นักของเซเว่นดีขึ้น
เนี่ย
ถ้าอินลอยอย่างมึง
ยังรักของเขาเนาะ
เดี๋ยวก็บอกจับเดี๋ยว
ต้องมีเงินถือ
เมื่อเขาของลูกแม่เราไปสอบด้วยลูกที่เรียนตอบอย่างมัน
เออ
แล้วเขา
เป็นว่าโอ้โห
พูดกล่องวงจรนะว่ามันเป็นอย่างคือหายแต่แม่งอันนี้
หายอย่าง
เอ็มร้อยก็เอ็มร้อยเราไม่เงินถือมัน
เอาเงิน
เราบูว่าเขาจับ
ต้องมี
พูดเขา
เอามา
เมื่อ เขาเก็บกันอยู่นะ
เก็บของ
เขาลี่เนาะ
เก็บของ
เขาเรียกมึง
เก็บของเขาตามเงิน
ก็
เอาหายพนักงานเซ็นกันไปออกกันเนี่ย
อืม
อันนี้ให้ลูกแล้วมารับผิดชอบมันก็เลยเศร้ามันก็เลยไปเซเว่นอันนั้นตัว
ทำไมอืม
ไปเปลี่ยนเซเว่นเลย ประกันสุดท้ายก็ 2,000 3,000 เออกูบ่เห็น
จับขอตำรวจไปยัง
เออหนังหมอ
ตำรวจไปจับเลยไปเลย
เห็นหน้าตาสงสารนะ
เอาหนาพวกที่ดีไหมอีบอล
มาซ่อม
เขาต้องพฤติกรรมเนาะ เรียนพฤติกรรม
ผู้ใดเปิดหน้ามาอีกแล้ว
ตัวหน้าบ้านจาน
เสียบอลไม่กินมาเสียจ้ะ
เดี๋ยวในบอลเขายังบ่ขาดดอก เขาร้อนหมดแล้ว
อันนี้บ่พี่
คืออีกแบบ
เขาไม่ได้บอลเลย
อืม เดี๋ยว อืม
ยิ้มมันจัง
ห้องห้อง
ห้องบ่ห้องนอนหลับ
เนื้อคนดู
ห้องเด้ เดี๋ยวเขานั่น
บ่หนาวหรอกเว้ย
พอดูลูกดึกๆไปนะ
บ่เดี๋ยว
เดี๋ยวอ่อนดีจ้ะ
เรียกได้ว่าแล้วว่าเขาบ่ค่อยอันนี้ปานใด
มาก็เปลี่ยนเลย
เขาก็เย็นปานใด
ยังไงคือเรา
บ้านดอกมูลเนาะ
มันบ่เป็นปันธราชว่ากินปลาสมมาลาปีนึงปีหน้านี่เป็นกินได้แท้ดีแม่ ผู้ช่วยสามมือคักวะกับผู้ช่วยดึก
เออผู้ช่วยฉันชื่อเลย
อืม ถ้าหมู่พยวงหมู่ไทยยกให้ไล่ไปเอาลงเนาะ ตอนอยู่เป็นคนลานเนาะ
แม่นแม่
ลงไป
มองหน้าสำรวจไหม มองหน้าน่ะรวดไหมมองหน้าเล่นไหม หัวใจไหม
หัวใจ
เขาลงไว้แล้วอันนึง
เออมันเขาเฮ็ดต่อกัน